ไปทางใดทางไกลหรอครับเมื่อนี้เฮามีบุคคลพิเศษอยู่พื้นที่เฮาครับ แล้วที่โลโลนี่
เป็นบุคคลสำคัญของประเทศ
สำคัญของประเทศเลย
เราก็เกิดอยู่บ้านบัวบานบ้านโจทย์
เอ๊ะ
เปลี่ยนทานไม่เห็นนายกอิสระ
เปลี่ยนทานนี่นะ
บัดเท่าขึ้นมาทานที่เป็นจั่วๆจ้าๆว่ะ
จังหวะคือเป็นแบบนี้
ไม่มันแพ้ความรอเขาพ่อ
มันอยากให้เอาสักสองเพลงบ่เหรอ
บอกคือ
ชื่นชมกับ ชื่นชมกับที่เงื่อนด่วนกันจากเพลงบ่
อัน เพิ่นบ่อยากฟังเฮาดอกเบิ่งทรง
จังหวะ
มันมีที่สิไล่เฮาลงนั่น
อันนั่งอยู่ทั้งหลายนี่นั่งทาเบิ้งผู้ใดครับ เบิ้งไผก็
เบิ่งไผก็ เบิ่งชาติวิทย์ เบิ่งอิสรภาพ คือสิเปิดสิอิ่มผมกับอิสรภาพพอแห้งเลยล่ะเนาะ
โอ้เห็นหน้ากันดูนะครับ
ภูมิใจย้อนหยังครับท่านนายกครับ
ภูมิใจ
บ่เคยมีจักเดีย
แมนประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยล่ะ
เนาะ
ความภูมิใจของพี่น้องบ้านโจทย์บ้านไทยพี่น้องตำบลกูท่อง
ครับ
พี่น้องชาวอำเภอเชียงยืน
ครับ
พี่น้องจังหวัดมหาสารคาม
ชื่นชมนั่นไหมครับ
หมดจังหวัดนั่นละ ชื่นชมอยู่ประเทศไหนเจ้าจะว่าอย่างสั้น
ชื่นชม ประเทศสารคามครับ
อ๋อนั่นล่ะคนจังหวัดมหาสารคามทั้งหมด
ครับ แมนครับ
อีสานนำเด้ครับ
ครับ
บ่เคยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ภาคอีสานจักเทื่อ
แมนครับ
มีเทื่อเดียวเทื่อแรกนะเป็นประวัติศาสตร์ของเฮา
โอ
แล้วก็ตั้งประเทศไทยมา
้ แมนแหละครับ
เปลี่ยนแปลงการปกครอง24เป็นประชาธิปไตยมาเนี่ยบ่เคยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แสดงว่าได้เวลาแล้วมันบ่ครับ
ได้เวลาแล้วครับ
ถึงเวลาพัฒนาอย่างเต็มแม็กซ์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็นพลเรือนเขาเอิ้นว่าเป็นพลเรือน
ครับ
ส่วนมากก็เป็นทหารเก่า
ครับ
พลเอกนู่นพลเอกนี่มารักษาการใส่บารมีทหารเก่าๆปกครอง
ครับ ครับ
มาตั้งแต่โดน
ครับ
บ่ทันก็เป็นนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่ง
บ่แม่นมาหรอติครับพุ่นน่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บ่แม่นมาหรอติครับพุ่นตบเบอร์จักบาทได้เป็นหยังพี่น้องครับนั่น
แม่นบ่ท่าน นายกอิสรภาพ พ่วนพ่วนรวยรวยรวยมาแล้วพุ่น
แหม เบิ่งเนี่ย
เอาจังสี่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
สีมีพิธีการจักน้อยแล้วก็ให้พี่น้องมวลเต็มที่
ครับ
มื้อนี้สิเป็นพิธีผูกคอต่อแขนผูกเซียว
ครับ
ระหว่างโจยมนิน กับสสรัฐคลั่งแสงครับพี่น้องครับ
เบ้ยคักว่าวันนี้
แต่ว่ากสิมีศึกด่วนเพ่งกับอิสรภาพกับชาติวิทย์ต่อไป
แต่ว่าก่อนอื่นครับ
ครับผม
นางเอกเพิ่นมาลองสะก่อนเป็นหยัง
แม่นครับ ความภูมิใจของพี่น้องชาวมหาสารคามเชียงยืนชื่นชม
ครับ ครับ
อูทอง
ครับ
ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซื้อสุทินคลังแสง
ครับ
ก่อนที่ท่านสุทินจะขึ้น เอาเบิ้งนางเอกสาวน้อยเพชรบานแพงเบิ้งก่อนเนาะ ว่างันพระเอกไปแล้วรอปะครับ รอก็ผมกับอิสรภาพจักน้อยเท่านั้นล่ะ
คันเพลงนี้ขึ้นเดี๋ยวคันเพลงนี้ขึ้นทุกคนก็ต้องขึ้นคือกันนี่ครับ
ว่า ขึ้นยังครับ
กันลุกขึ้นนั่นแหละครับ
โอตีว่ามันขึ้น ก็ลุกขึ้นเนาะ
ได้ยินมาว่า
ว่า
รัฐมนตรีเพิ่นกำลังสอดส่องอยู่ครับผู้ใดขึ้นมาเต้น แจกบ่ครับมันนี่ บู๊แจก เอาละครับ เอาทั้งหลังนี่ เพิ่นที่ผูกแขนก้อนเฮ้ยนางเอกก้อนครับ จะให้ผูกแขนก้อนเฮ้ยนางเอกก้อนครับ เออ เอาดังๆครับ
ท่านนายกอิสระภาพ ก่อนที่จะผูกเสี่ยวระหว่างโจยมนินทร์กับรัฐคลังแสงพบกับ
นางเอก
โอ้ยข่อยบ่ให้เจ้าเว้าดอก คนนางซาอยู่
สาวาจังไหนครับ
ซาวานางเอกงามงาม
งามอยู่ตัว
เราเป็นคนชื่นชมบ่
แม่นครับ สวยก็
อ๋อมแอ๋ม
เพชรบ้านแพง
อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า ขอเสียงคนขอบคุณดังๆ เลยค่ะ ช่วงนี้บทเพลงมันม่วนของพี่น้องจ้ะ ขอลำมันม่วนฝากตอนพี่น้องในช่วงเดือนนี้นะคะ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ศิลปวัฒนธรรมความม่วนความซื่นยังอยู่เจินเทิง มันสิแล้งได้จังใด มันสิแล้งได้จังใด ยโสธรบั้งไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย ละมอนคนงามเบิ่งเรียบร้อย พระอาทิตย์โกโด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้ง เศร้าคำระกำจิต แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ น้องคิดถึงบ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ท่าพระอานนท์บนกับพี่ และชวนน้องเบิ่งลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อยยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสือ โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนา ช่วงนี้รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ เอาก่อนมันฟ้าน้องกันค่ะ คิดถึงคนยโสธรเป็นที่นอนสิเป็นว่าห่วงของเขา บุญบั้งไฟมาจีบเรา จากเขามาเป็นแดนดินอันนอน สวนพญาแถนเอ่ย เปิดเผยกลางแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธร ภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานอนเดิน ป้าใจเอิ้นพี่ชายเสมอ เขาลือพี่ชายมีใหม่ ใจเอิ้นพี่ชายเสมอ เขาลือพี่ชายมีใหม่ สัญญาผ่านบุญบั้งไฟ ว่าฮักน้องแห่งคนเดียว บ่แลเหลียวสาวอื่นหญิงใด จากมาไกลคิดถึงบ่เลว นอนไห้ก็ละแม่นใส่มอง คิดถึงคนยโสธร ใจลมนอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังไม่มี น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโสธร จับซ้อนเป็นศพยังลุย ซ้อนแกงก็ยังเคยมีป่า จับซ้อนเป็นศพยังลุย ซ้อนแกงก็ยังเคยมีป่า ทางเขามันคิดมา คิดถึงหนุ่มยโสธร ลงลงนอนแทนแก้มของพี่ ย่านบั้งไฟเฮาแลนทีลี ทีลีเอ้ยทีลีทีลี ไปหลบซ่อนอยู่ฮ่มบักขาม เห็นคนงามงานบุญบั้งไฟ อมรมาลัยถือหลายมือ อยู่หลายมือ อาสานต่อก่อนลำมันมวนในช่วงนี้ฝากตอนพี่น้องนะคะ ลุกขึ้นฟ้อนนำกันเด้อค่ะ